Q&A กับก๊อตภาคสองนี่เราก็ตั้งคำถามใน YouTube นะครับผมว่าเราจะทำ Q&A ภาคสองนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็มาถามกันเลยดีกว่าจากคุณสุทธดาสุราชนะฮะคนใต้ชัวร์เลยคนนี้อยากให้พี่ไปถ่ายคลิปกับพี่ขนเพชรบ่อยๆได้ไหมคะได้ครับผมคือหลังจากนี้เนี่ยก๊อตกับพี่เพชรนะฮะจะร่วมคลิปกันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผมยังไงฝากติดตามทั้งช่องก๊อตนะฮะแล้วก็ช่องพี่เพชรด้วยนะฮะขนเพชรบ้าจี้นะจ๊ะพี่ชอบผู้ชายไหมครับชอบอืมเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราแบบเราเราอยากคุยกับกับคนที่เราคุยแล้วเราสบายใจคือเราไม่จำกัดเราไม่ยึดติดเพศเข้าใจไหมว่าแบบมันเหมือนเรื่องที่แบบเราไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าเอ้ยวันนี้กูใส่กางเกงในสีอะไรนะอะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นไปได้เราก็อยากคุยกับคนที่ที่เราคุยแล้วเราก็สบายใจประมาณนั้นพี่ก๊อตรู้จักกับพี่ขนเพชรตอนอายุเท่าไหร่คะโอ้โหตั้งแต่พระเจ้าเห่าหรือเปล่าวะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บสิบสิบเก้าครับผมเดินสายวงพ่อเอกชัยครั้งแรกนะฮะศึกวันดวลฮาไปดูภาพกันจ้ะ
สะทกอกเจ้าเอ๋ยไปนาเฮ้ยมาหลงรักสาวบางโพเฮ้ย
กลับมาครับผมรู้จักกับพี่เพชรตอนอยู่วงพ่อเอกตอนนั้นเนี่ยคือเราไม่รู้เลยว่าขนเพชรหรือว่าพี่เพชรตอนนั้นเขาชื่อเป็ดด้วยเออพี่เป็ดเนี่ยเขาเป็นใครแต่รู้เขาว่าเขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะชิบหายใช้คำว่าโคตรพ่อโคตรแม่เพราะเพราะเย็ดแม่เพราะเย็ดครกเออแล้วจนได้มีโอกาสแบบไปอยู่ในรถตู้คันหนึ่งที่เป็นรถตู้ที่แบบเอ่อนักร้องหรือว่าพิธีกรของวงป่าในสายนั้นเนี่ยจะมานั่งรวมกันในรถตู้คันนั้นคนขับชื่อพี่เชาแล้วกูจะบอกทำไมเออแล้วมารู้ว่าพี่เขาเนี่ยเป็นคนลาต้าลาต้าคืออาการบ้าจี้เราก็เลยถ่ายถ่ายคลิปลงโดยที่เราไม่นึกว่าเราจะดังก๊อตเป็นคนไม่ได้ลงคลิปพี่เพชรคนแรกนะเออมีหลายคนลงคลิปพี่เพชรก่อนหน้านี้พี่ชอบคนนิสัยยังไงคะชอบคนตลกชอบคนที่คุยกับเรารู้เรื่องแล้วก็เหมือนเห็นตัวเองในร่างผู้หญิงคือเรารู้ว่าเราเป็นคนยังไง get feel ไหมดังนั้นถ้าเราจะมีแฟนหรือว่าถ้าเราจะชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราอยากได้เราอะเวอร์ชันใส่วิกรู้ว่าเราชอบอะไรชอบฟังเพลงแนวไหนอะไรทำนองนี้ครับพี่ทำงานอะไรเหรอครับแล้วได้เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะข้อนี้ไม่ตอบนะฮะเดี๋ยวกูโดนภาษี อยากรู้ว่าพี่ก๊อตเข้าวงการมากี่ปีแล้วคะ และเข้าได้ไงคะ พี่ก๊อตอยู่ในวงการบันเทิงมาปีนี้เข้าปีที่เก้าครับผมเข้ามาตั้งแต่อายุ สิบหก ครับผม มันวงการไม่ได้เข้าง่ายเหมือนเปิดประตูแล้วก็เข้าได้เลยนะเออ ก๊อตเริ่มจากการเป็นเอ็กต้าตัวประกอบตามรายการต่างๆ ใครเคยดูตลกหกฉากระเบิดเถิดเทิง หรือใครเคยดูเลขอวดกรรมนะฮะ ทุกวันนี้ยังมีคนทักมาหาอยู่เลยว่าเอ้ยพี่ก๊อตพี่ก๊อตได้ไปนั่งในเลขอวดกรรมหรือเปล่าอ่ะไปดูภาพ
แว้นสมัยแรกๆที่เขาแข่งกันเลยอะ
ครับก๊อตเอง <laughs> เออ เราเริ่มจากเอ็กต้าตัวประกอบตามรายการต่างๆตามละครช่องสามช่องเจ็ดอะไรแบบเนี้ย จนแบบ เราได้ไปเจอแบบผู้ใหญ่ที่เขาแบบเห็นแววเราก็ก็เลยไปแจ้งเกิดกับรายการ I Can See Your Voice Thailand ใครเคยดูบ้างไปดู
ชอบพี่จียอนมาก
เฮ้ย
พี่อาคะขอบคุณค่ะ
ครับผม อยากกอดได้ไหมครับ
เดี๋ยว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 
ครับผม พี่จียอนครับอยากกอดอีกจังเลย <laughs> อ่ะ แล้วก็พอหลังจาก I Can See Your Voice ก็ไปซุปเปอร์มัมไปชิงร้อยชิงล้านจนจนอ่าไปเดินสายวงป่าก็มาเจอพี่เพชรพอหลังจากเจอพี่เพชรก็ไปเจอ อะไรยังไม่เกี่ยวพูดที่อะไรเนี่ยเออแล้วก็ไปเจอทุกคนจนเป็นก๊อตในวันนี้ครับผม พี่ก๊อตมีแฟนยังครับ <laughs> โสด พี่เคยทำอะไรที่น่าอายไหมคะเคยครับผม เคยขี้ใส่ผ้าตอนอนุบาลสามตอนหน้าสาวที่เราแอบชอบอืม มึงคิดดูดิ เราแอบชอบผู้หญิงคนนั้นน่ะเออแต่แม่งวันหนึ่งเราทิ้งแบบ ความตราตรึงให้กับเขาโดยการขี้ใส่ผ้าโชว์เขาอืม เต็มกางเกง ไม่ได้เรียนคาบบ่ายด้วยแม่ต้องมารับ พากลับบ้านขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปทั้งคนทั้งขี้เลยอืมเออเล่าวีรกรรมตอนอยู่กับพี่ขนเพชรที่เด็ดที่สุดให้ฟังหน่อยเรามี อี พี อี พี หนึ่งเป็น อี พี สุดท้ายที่เราถ่ายก่อนที่เราจะแยกกันตอนนั้นเป็น อี พี สุดท้ายที่ถ่ายเอาไว้และไม่ได้ลงเป็น อี พี ที่เหี้ยที่สุด ถ้าให้เป็นวีรกรรมก็เป็นวีรกรรมที่เหี้ยที่สุดกูเป็นคนแกล้งที่เหี้ยที่สุด จำได้เลยคือมีสองคลิปที่เรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยถ้าแม่งลงอันเนี้ย มันคือแบบ Grand Opening อ่ะคลิปแรกคือพี่เพชรปวดขี้ในลิฟต์ และนี่ก็คือแบบขี้เลยขี้เลยครับผมแกขี้ใส่ลิฟต์คอนโดก๊อตนะฮะเช็ดกันชิบหายวายวอดไปหมดนิติยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าขนเพชรขี้ใส่ลิฟต์นะฮะ เอออีกคลิปหนึ่งกินอาหารหมาครับผม เป็น อี พี ที่แบบอยากจะลงให้แล้วตอนนี้มันลื้อไม่ได้แล้วอ่ะ เออ ถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวจะแกล้งให้พี่เพชรขี้ในลิฟต์อีกรอบหนึ่งดีกว่า อยากให้พี่สองคนทำคลิปกันบ่อยๆได้เลยครับผมหลังจากนี้คุณจะเจอก๊อตขนเพชรขนเพชรก๊อตในช่องก๊อตและก๊อตขนเพชรในช่องพี่เพชรสลับสับเปลี่ยนกันนะครับผมยาวๆกันเลยขอบคุณทุกท่านที่ยังรักกันนะจ๊ะแรงบันดาลใจที่ทำช่องและคลิปต่างๆของพี่ก๊อตกับพี่ขนเพชรคืออะไรครับ แรงบันดาลใจเหรอสำหรับก๊อตเองนะแล้วก็เชื่อว่าพี่เพชรเนี่ยก็จะคิดเหมือนก๊อตโลกหรือว่าประเทศไทยทุกวันนี้แม่งเครียดอยู่แล้วนะจ๊ะนะจ๊ะพ่อมึงเออ คือโลกและประเทศไทยในทุกวันนี้มันเครียดอยู่แล้วทุกคนอ่ะทุกคนต่างคนต่างเครียดดังนั้นเนี่ยเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยปลดล็อกความเครียดโดยการมาดูเราแล้วก็จะได้เสียงหัวเราะรอยยิ้มและเสียงปรบมือนะจ๊ะนี่ครับผมอยากให้คุณก๊อตกับคุณขนเพชรเนี่ยเปิดใจถึงความประทับใจที่มีต่อกันและกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จากใจไม่เฟกหน้ากล้องและเปิดใจพูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบหรือสิ่งที่ไม่ประทับใจในตัวซึ่งกันและกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจากใจแบบไม่เฟกหน้ากล้องนี่แหละจ้าคือสิ่งที่อยากให้ ทำและอยากรู้ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะทำ คอนเทนต์เนี่ยหนึ่งคอนเทนต์ที่ลงเป็นคลิปแยกให้เลย โอเคไหมประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยฮะขอบคุณทุกคนตอนนี้นะฮะอัปเดตตอนนี้คือช่องก็สามแสนกับอีก เก้าหมื่น Subscribe แล้วนะฮะขอบพระคุณมากถ้าเป็นสายันเขาก็ต้องพูดว่าขอบพระคุณมากครับผมอยากให้เราทำอะไรอยากให้ก๊อตทำอะไรหรืออยากให้ก๊อตและพี่ขนเพชรทำอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาใต้ล่างนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมรักทุกคนนะจ๊ะดูแลตัวเองนะจ๊ะนะจ๊ะพ่อมึงสิเออ